ผู้ชายจะดูออกไหมว่าเสริมหน้าอกมานะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าต้องเป็นแผลรักแร้นะ เพราะว่าแผลราวนมเนี่ยมันเห็นแผลคงรู้อะนะ แต่ถ้าเป็นรักแร้เนี่ยจะรู้หรือไม่รู้ หรือสัมผัสดูแล้วจะรู้ไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าใส่มาใหญ่แค่ไหนนะครับ ถ้าข้างบนเนี่ยมีเนื้อคลุมค่อนข้างดี ใส่ซิลิโคนมาเนี่ยไม่เกินเนื้อที่คลุมอยู่นะ เช่นสมมติเนื้อคลุมอยู่ประมาณนี้ เราใส่ซิลิโคนที่มันเล็กกว่าเนื้อนะ พอเนื้อคลุมอยู่ทั้งหมด ถ้าไม่มีพังผืดอะไรนะครับ ความนิ่มเนี่ยมันจะดูกลืนเป็นธรรมชาตินะ ดังนั้นเนี่ย มีเยอะมากเลยนะครับ มีคนไข้หลายคนเลยนะครับ ที่ ทำไปแล้วแต่งงานไปแล้วเนี่ย แฟนยังไม่รู้เลยครับว่าเคยเสริมมานะครับ ดังนั้นถ้าอยากให้มันมีความคล้ายธรรมชาติขนาดนี้เลือกให้มันพอดีกับฐานนะ อย่าเลือกใหญ่เกินไป แล้วก็เลือกซิลิโคนตัวที่มีความยืดหยุ่นแล้วมีความนิ่มสูงหน่อยครับ จะดูไม่ออกจริงๆครับ ถ้ามันไม่ใหญ่เกินฐานซิลิโคนไม่ใหญ่เกินเนื้อครับ เช่นเนื้อคลุมอยู่อย่างเงี้ย เราใส่ซิลิโคนที่มันเล็กกว่าเนื้อที่คลุมครับ ทั้งหมดมันก็เหมือนมีอะไรมาห่ออยู่นะ มันจะไม่รู้สึกเลยว่าว่าจับเจอนะ แต่ถ้ามันใส่ใหญ่มาก ใหญ่เกินฐานหรือใหญ่แบบเกือบๆใกล้ๆฐานเลยเนี่ย บางทีมันก็คลำเจอครับ และอย่างมันขึ้นอยู่กับว่า คนนั้นเป็นแบบไหนด้วยใช่ไหม ถ้าคู่ของเราเขาเป็นคนที่เขาไม่ได้ ละเอียดหรือสงสัยอะไรมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะจับไม่ได้ก็ได้ครับ